สวัสดีค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ต World Tour รอบโลกของ BLACKPINK ที่เกาสงวันที่ สอง เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้กับ BLINK อย่างมากมาย และไม่ใช่แค่แฟนๆ ที่เข้าชมคอนเสิร์ตที่เกาสงเท่านั้น แต่ภาพและคลิปการแสดงของ BLACKPINK ในคอนเสิร์ตที่เกาสงไต้หวัน สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆ ทั่วโลกที่ได้รับชม ไม่ว่าจะเป็น Energy ที่ทรงพลังของสาวๆ กับคอนเสิร์ตที่มีถึง สอง วันติดกัน แต่ BLACKPINK ก็พลังไม่เคยตก โดยเฉพาะ LISA ที่เรียกได้ว่า solo stage เพลง Money ของเธอ กลายเป็นไฮไลท์ที่แต่ละประเทศทำ challenge แข่งกัน ในประโยค Everyone Silent ที่คอนเกาสงสองคืนที่ผ่านมา แฟนๆ ในคอนเสิร์ตทำได้อย่างน่าขนลุก คือเงียบกริบจริงๆ พร้อมกับส่งเสียงกรี๊ดเมื่อท่อนนี้จบลง การแสดง react ของแฟนๆ สร้างรอยยิ้มให้กับ LISA คอนเสิร์ตจบลงด้วยบรรยากาศแห่งความประทับใจ และโดยปกติแล้วนะคะเพื่อนๆ สื่อไต้หวันได้ออกมาเปิดเผยว่าสาวๆ BLACKPINK จะเดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้ทันที หลังจากการแสดงคอนเสิร์ต World Tour ที่เกาสงวันที่ สอง จบลง แต่เมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานว่า BLACKPINK ได้ยกเลิกการออกเดินทางกระทันหัน จากรายงานแจ้งว่าสภาพอากาศของสนามบินประเทศเกาหลีใต้มีหมอกหนาปกคลุม ดังนั้นจึงทำให้เที่ยวบินส่วนตัวของสาวๆ BLACKPINK ถูกยกเลิกไป และเลื่อนการออกเดินทางเป็น หกโมงเช้าของวันนี้ สื่อรายงานต่อนะคะเพื่อนๆว่าอย่างไรก็ตามเมื่อคืนที่ผ่านมามีแฟนๆมากมายเดินทางไปที่สนามบินเสี่ยวกัง เพื่อต้องการพบเจอกับ LISA และสาวๆ BLACKPINK แต่ก็ต้องผิดหวังเนื่องจากเที่ยวบินถูกยกเลิกกระทันหัน และเมื่อเช้านะคะ สื่อไต้หวันเจ้าเดิมได้รายงานข่าวอีกครั้งว่า LISA และสาวๆ BLACKPINK ได้เดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้แล้ว โดยตามรายงานกล่าวว่าวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม เวลา หกนาฬิกาสามสิบสามนาทีตามเวลาท้องถิ่น พวกเธอได้เดินทางออกจากโรงแรมที่พัก เพื่อไปยังสนามบินเสี่ยวกัง และเตรียมตัวออกเดินทางโดยเครื่องบินส่วนตัว แฟนๆหลายคนยังรอพบเจอสาวๆ BLACKPINK ที่สนามบิน ถึงแม้ว่าเป็นเวลาเช้าตรู่ของวันนี้ LISA มาถึงสนามบินเป็นคนแรก เธอโบกไม้โบกมือให้แฟนๆก่อนจะหันหลังเข้าไปในสนามบิน LISA ที่ปราศจากการแต่งหน้าน่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ แฟนๆชื่นชมในความน่ารักและเป็นธรรมชาติของ LISA BLACKPINK หลังจากนั้นโรเซ่ก็ตามมา เธอทักทายแฟนๆด้วยรูปหัวใจครึ่งดวง ในขณะที่เจนนี่เดินเข้าไปในสนามบินพร้อมกับพนักงาน จีซูปรากฏตัวขึ้น เธอโบกไม้โบกมือตอบกับแฟนๆที่มารอพบเธอ และสื่อยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะคะเพื่อนๆ ว่าเนื่องจากสภาพอากาศของสนามบินในเกาหลีใต้ไม่ดีนัก ทำให้ BLACKPINK ได้พักอยู่ที่เกาสงอีกหนึ่งคืน โดยไม่มีใครคาดคิด และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ